สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับก็แจ้งข่าวดีไปยังทุกท่านนะครับในเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับรัฐบาลก็จะมีการโอนเงินช่วยเหลือนะครับไปยังทุกกลุ่มนะครับกลุ่มต่างๆได้รับเงินกันทั่วหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็จะได้รับเงินทั้งรูดซื้อสินค้าแล้วก็ได้รับทั้งเงินสดสำหรับเงินสดนั้นนะครับก็จะมีกลุ่มเดียวที่ได้นะครับแล้วก็จะได้รับเงินเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับก็กดออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม กันได้เลยก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดกันนะครับว่าเงินนี้ใครจะได้บ้างและต้องทำอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ข่าวดีเฮทั่วไทยเดือนกรกฎาคมสองห้าเจ็ดคลังแจกเงินสดรับทุกกลุ่มผู้สูงอายุเด็กผู้พิการบัตรคนจนรับเงินสดทั่วหน้าสำหรับเดือนกรกฎาคมสองห้าเจ็ดนี้นะครับรัฐบาลก็เตรียมเงินช่วยเหลือกลุ่มต่างๆไว้ครบหมดแล้วนะครับ สำหรับเงินเยียวยาประจำเดือนนะครับที่สำคัญในเดือนนี้นะครับทุกกลุ่มก็จะได้รับเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้เลยก็เริ่มกันที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกันก่อนเลยนะครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนกรกฎาคมสองห้าเจ็ดนี้รับวงเงินเท่าไหร่นะครับโดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับจะได้รับวงเงินรวมทั้งหมดกี่บาทก็มาเช็คกันได้เลยนะครับอัปเดตวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนกรกฎาคมสองห้าเจ็ดกระทรวงการคลังโอนวงเงินนะครับให้ผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยจะได้รับวงเงินคนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายตลอดทั้งเดือนดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกรกฎาคมได้เงินวันไหนได้เท่าไหร่กันบ้างก็มาดูกันเลยนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าเจ็ดนะครับเป็นวงเงินสิทธิ์นะครับไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และก็ไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้นะครับต้องใช้หมดภายในหนึ่งเดือนนะครับก็คือ วงเงินนะครับซื้อสินค้าจำนวนสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับ วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนประกอบไปด้วยนะครับรถไฟรถขสมกรถไฟฟ้านะครับ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล นะครับ อี บี เอ็ม แล้วก็รถโดยสารเอกชนที่ก็ร่วมโครงการนะครับ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับเงินสดอีกนะครับหนึ่งรายการนะครับกลุ่มนี้กลุ่มเดียวก็จะได้รับเงินในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าเจ็ดนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเงินสองร้อยบาทนี้นะครับจะจ่ายทุกวันที่ยี่สิบของเดือนนะครับแต่หากเดือนไหนตรงกับวันหยุดนะครับทางคลังก็จะเลื่อนมาจ่ายในวันทำการแทนนะครับ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์รับมอบอำนาจนะครับที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการจำนวน แปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ สำหรับวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้จะมีสองวงเงินนะครับก็คือวงเงินนะครับสำหรับเบี้ยของผู้พิการเพิ่มเติมจำนวนสองร้อยบาทแล้วก็วงเงินสงเคราะห์ของผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับสำหรับเงินของผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนี้ก็จ่ายกันไปครบหมดแล้วนะครับก็รออีกงวดนะครับในเดือนกันยายนนะครับ โดยวงเงินสองร้อยบาทนี้นะครับจะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อีกด้วยนะครับแล้วก็ต้องยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก่อนถึงจะได้รับสิทธิ์นะครับและสำหรับวงเงินแปดร้อยบาทก็จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมทุกวันที่สิบของเดือนแล้วก็เงินเพิ่มเติมอีกสองร้อยบาทจะได้รับการโอนเงินทุกวันที่ยี่สิบนะครับแล้วก็ถ้าวันที่ยี่สิบนะครับตรงกับวันหยุดทางรัฐบาลก็จะเลื่อนมาจ่ายในวันทำการแทนนะครับโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักและสิทธิ์ต่อไปนะครับสำหรับส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนกรกฎาคมสองห้าเจ็ดลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตั้งแต่สิบห้ามีนาคมหกหกเป็นต้นไปโดยต้องเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าตามเงื่อนไขก็คือนะครับใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันเป็นระยะเวลาสามเดือนก็จะได้รับสิทธิ์ไฟฟ้าฟรีนะครับส่วนวิธีการลงทะเบียนส่วนลดค่าไฟฟ้าบัตรคนจนในเดือนกรกฎาคมนะครับคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือเขตปริมณฑลนะครับก็ลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้านครหลวงผู้ใช้ไฟฟ้าในต่างจังหวัดก็ลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับขอสิทธิ์ได้นะครับตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมสองห้าหกเป็นต้นไปโดยต้องเป็นผู้ใช้น้ำประปาตามเงื่อนไขดังนี้นะครับก็คือหนึ่งกรณีใช้น้ำประปาเกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับจะได้รับการสนับสนุนในวงเงินหนึ่งร้อยบาทส่วนเกินชำระเองนะครับกรณีใช้น้ำประปาเกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องจ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมดนะครับ ส่วนวิธีการลงทะเบียนรับส่วนลดน้ำประปานะครับคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลก็ลงทะเบียนได้ที่การประปานครหลวงคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ลงทะเบียนได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคนะครับอันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับวงเงินของกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรคนจนนะครับต่อไปก็จะเป็นเงินของกลุ่มเปราะบางนะครับก็รับเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีหรือรับที่หน่วยงานของทางราชการทุกกลุ่มนะครับ เริ่มที่รายการแรกนะครับเงินอุดหนุนบุตรเดือนกรกฎาคมนี้ยังไม่มีการเพิ่มให้แต่อย่างใดนะครับโดยครอบครัวที่เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึงหกขวบนะครับรัฐบาลก็จะจ่ายเงินช่วยเหลือครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีจำนวนหกร้อยบาทต่อเดือนนะครับ และสำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับก็สามารถสมัครได้ที่นะครับหน่วยงานรับลงทะเบียนตามจุดต่างๆได้แก่นะครับในเขตกรุงเทพก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตนะครับเมืองพัทยาก็ลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาแล้วก็ในส่วนของภูมิภาคนะครับก็ลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลใกล้บ้านของท่านนั่นเองนะครับและต่อไปนะครับก็เป็นเงินเบี้ยความพิการของผู้พิการเช่นกันนะครับในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ยังไม่มีการปรับเพิ่มเป็นคนละ หนึ่งพัน ตามช่วงอายุแต่อย่างใดนะครับและเงินของผู้พิการนะครับจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มตามช่วงอายุจะได้รับไม่เท่ากันนะครับโดยกลุ่มที่หนึ่งนะครับจะเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอันนี้ก็รับเบี้ยความพิการจำนวน แปดร้อย บาทนะครับแล้วก็กลุ่มที่สองนะครับจะเป็นผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอันนี้ก็รับเบี้ยความพิการจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับและกลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับเงินสดก็คือกลุ่มของสวผู้สูงอายุนั่นเองนะครับจะได้รับเงินสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับโดยเงินจะโอนเข้านะครับวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ผู้สูงอายุแต่ละท่านจะได้รับดังต่อไปนี้นะครับอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับ หกร้อย บาทอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับ เจ็ดร้อย บาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับเงิน แปดร้อย บาทแล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปตอนนี้ก็ได้รับเงินสดสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนความคืบหน้านะครับการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการเป็น หนึ่งพัน บาทเท่ากันทุกคนนั้นนะครับก็ว่าจะมีการประชุมเพื่ออนุมัติให้เป็นคนละ หนึ่งพัน นะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้าอย่างใดนะครับซึ่งทางพม.ก็แจ้งว่าจะนำเข้าครม.ในเดือนมิถุนายนนี้แต่ก็ไม่มีในรายงานการประชุมครม.แต่อย่างใดนะครับแต่ยังไงก็ต้องดูในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับอาจจะโยกมาเข้าเดือนนี้แทนนะครับยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ